โอเคครับอยู่กับผม GuyCaster Channel วันนี้เราจะมาแจกรหัส One Piece Bounty Rush กันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นรหัสคิดลอยเช่นเคยนะครับ แต่ว่าตัวนี้อาจจะมีรหัสนี้พูดผิดนะครับ รหัสนี้อาจจะมีแค่ตัวเดียวนะ ก็ <coughs> ที่โหดๆเล่นได้ตัวเดียวนะครับ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแบบมันแจกเพชรเจ็ดสิบเอ็ดเพชรนะท่านผู้ชม คือผมสุ่มได้ตู้เดียวกับอีกห้าเพชรอะแล้วมันออกห้าเพชรเลย นะครับท่านผู้ชมนะ ก็อัปเดตใหม่จะมีเต้า <coughs> อุตะนะครับร่างทอสโมซิก้าหรือเปล่านะครับนะที่นะครับน่าจะใช่นะ มาดู skill กันแป๊บหนึ่งนะครับมีมีสอง skill หลักๆนะครับนะ <coughs> ตู้หน้าผมอาจจะสุ่มอุตะก็ได้นะครับ ซึ่งมันออกง่ายกว่าเจ้าคิดรอนะครับ ผมสุ่มคิดรอไปเป็นสิบรหัสอะ <coughs> นะครับนะ ก็อาจจะสุ่มอันนี้เล่นๆ แต่ว่าตู้โอเด้งเนี่ยยากนะครับท่านผู้ชมนะ คือสามสิบเพชรเนี่ยมันเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมผมจ่ายไปสามสิบอะผมจะเหลือสี่สิบแล้วสี่สิบเนี่ยผมต้องเอาไปสุ่มแค่ห้าเพชร ซึ่งมันเกลือกับเกลือมากเพราะสามสิบก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ถ้าได้ก็โอ้โหดวงดีมากเลยนะครับ แล้วตู้โอเด้งก็โอเด้งมันมันก็เจอ meta ใหม่ไปมันก็จุกๆอยู่นะ เจ้าโอเด้งเนี่ยนะครับ น่าจะเล่นเวลร้อยได้อยู่ แล้วก็ตู้สิบเพชรนะครับ ตู้นี้ผมขออนุญาตไม่สุ่มนะครับนะ เพราะว่ามัน มันนำไปเล่นไม่ค่อยได้ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ ไอ้นี่ไอ้นี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับนะ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ รหัสนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็อัปเดตใหม่ก็ให้นี้มานะครับ ชิ้นส่วนฟิล์มเรสมานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์แค่นั้นแหละ อาจจะเป็นเหมือนเดิมนะครับนะเซอร์ไพรส์ครับผมบอกแค่นี้แล้วกันนะ ขออนุญาตไม่บอกเอ่อสักเร็วๆนี้แหละ พอคลิปนี้ออกไปสักเร็วๆนี้แหละครับนะ ผมก็จะปล่อยเลยนะครับ รหัสเดิมเลยอันนี้รหัสเดิมเลยนะเฮียผมท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ